นี่มาปอททำอะไรครับ
ก็มายื่น ร้องเรียนครับทั้งหมดเลยเนี่ยที่โดนกันเรื่องแชร์
ร้องเรียนหรือแจ้งความจะต้องแจ้ง
แจ้งความ
แจ้งความครับมา
ความ
ค่ะ
แจ้งความ
อ่าเอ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 าความความผิดกับใครอ่ะ
เอาความผิดกับเนี่ยพระ
สมคิดชาวท่าทรายค่ะ
ครับ แล้วก็ ตัวผู้ชายชื่ออะไรนะ
วุฒิชัยวุฒิ
วุฒิชัย
วุฒิชัย
ชัยค่ะอิสระ
อิสระฉัน
ใช่
ทำไมเขาทำอะไร
ก็โกงแชร์ไปครับ ตอนนี้ก็น่าจะหลักสาม
ห้าสิบล้านนะค่ะ
ห้าสิบล้านนะคะ
ห้าสิบขั้นต่ำ
เบื้องต้นรบกวนเล่าพฤติกรรมให้ให้หน่อยว่าเขาเป็นยังไงอะไรยังไง
พฤติกรรมในการโกงแชร์นะคะของคุณ
เรียกมามาพูดมาพูด
ใครจะพูดอยู่ข้างหน้าใครจะพูดมาอยู่ข้างหน้า
เอาไว้ไว้ด้วยอ่า
ของคุณสมคิดชาวท่าทรายก็คือคุณใหม่นะคะ เขาเป็นคนบ้านเช้าตั้งแชร์ พฤติกรรมของเขาก็คือว่า ลงแชร์ทุกวันมือละวงหนึ่งก็จะมีหนึ่งแสนบาท มือละพันต่อคนคนก็จะลงวันละสองพันลงทุกวันมีทั้งรายอาทิตย์ รายวันรายครึ่งเดือนนะคะ หลังจากที่พวกเรารู้ว่า เขามีความรู้สึกพฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปตรงที่ว่าเขาไม่มีการอัปเดตแชร์ ไม่มีการโต้ตอบแชร์ เรามีการที่ว่ามีการกู้เงินหลาย ๆ หลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีการสร้างลายปลอม ทุกอย่างทุกอย่างค่ะ โดยที่ว่าเราเปียร์แชร์ แต่เราไม่รู้เรื่องว่าเราว่าเราเปียร์ว่าคนนู้นคนนี้ซื้อแชร์ต่อเรา หลังจากนั้นนะคะ วันที่อ่าที่เรารู้ตัวได้ว่าเขาเขาอ่ะ มีพฤติกรรมเปลี่ยนไปคือเขาออกจากกลุ่ม แล้วก็ปิดเฟซไม่ติดต่ออะไรทั้งสิ้น
แล้วแบบว่าอย่างวงเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยจริงๆอ่ะ
อืม
จริงๆวงเบอร์คือถ้าสมมุติว่าในในวงอ่ะเขาจะต้องตั้งกฎไว้ว่าเบอร์เกอร์ก็คือหนึ่งถั่วก็คือหนึ่งคือทุกอย่างจะต้องมีแบบว่าอย่างละวงอย่างละวงแต่พอเราได้มาสัมผัสกันว่าเฮ้ยกูไม่ได้เงินกูไม่ได้เงินมาถามกันเอ้าเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์มีมาได้ไงสามวง
อืม
ชื่อกันเราไปอยู่ชื่อนี้เอ้าเราก็ว่าว่าเรายังไม่ได้ตายเราเราเอาตายไปอยู่วงนี้เลยเป็นอยู่วงนี้
อ่าฮะ
คือแบบว่าสับสนไปหมดแล้วเขาก็ไปทำกันบอกว่าทำอะไรนะ ลายปลอมขึ้นมาว่าเนี่ยอ้างว่าเราไปเอาเงินเราไปเปียทุกอย่างคือในวงอ่ะมีประมาณสามสิบคนอ่ะมีคนจริงอ่ะไม่น่าถึงสิบคนนะคะ
ต่อหนึ่งวง
ต่อหนึ่งวงอ่ะ
ต่อหนึ่งลาย
และเขานะมีแชร์ประมาณห้าสิบวงได้ คืออย่างเราอยู่เนี่ยเราอยู่กับห้าสิบวงแต่เขามีเป็นร้อยเราไม่รู้คือในในกลุ่ม วี ไอ พี อ่ะจะมีรวมกันใช่ไหมคะบอกว่าดึงลูกแชร์ทั้งหมดมารวมกันในกลุ่ม วี ไอ พี มีประมาณสองร้อยกว่าคน
แชแชร์นี่เล่นกันทางไหนเนี่ย
เล่นอะไรนะคะ
เล่นแชร์กันทางไหน
ทางไลน์ค่ะ
ทางทางไลน์
ค่ะ
ค่ะ
ไลน์กลุ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วครั้งแรกไปเจอที่ไหนถึงไปสมัครเล่นกับเขารู้จักเขาไหม
หนูเขาเป็นคนพื้นที่เขาอยู่ร้านเสริมสวย
เขาเป็นคนที่ ชื่อร้านอ่า
อ๋อ
เออสบายแฮร์ค่ะแล้วหนูอะ
สบายแฮร์ สบายแฮร์นี่คือเป็นพี่สาวของผัวของคุณใหม่อะค่ะก็คือชื่อคุณสมคิด
เคย
ของผัว
ชาวท่าทราย
รู้จักตัวเขาใช่ไหม
รู้จักทั้ง
รู้จักค่ะ
เออ
ผัวทั้งตัวเขาเลยค่ะไปทำผมแล้วเขาก็ชวนดึงลงเขาลงแชร์มาเนี่ยประมาณสี่ห้าปีแล้วนะ
สี่ห้าปี
แรกๆเขาไม่มีปัญหาค่ะ
แรกๆดีมากค่ะ
เออเราเคยได้ไหมใช่ไหม
ได้ค่ะ
เคยครับก็มีเคยได้
แรกๆอะได้รับแล้วพอหลังๆเนี่ยได้รับเขาก็จะมาอ้างว่าเฮ้ยแกไปซื้อวงนี้สิไปซื้อวงนั้นสิอ่ะเราเห็นว่า
อือฮึ
มาให้ดันดอกให้ดอกสูงค่ะ
เออ มาให้ดันดอกที่เราไปเล่นเราก็หวังเอ้ยดอกแรงเว้ยอะไรเงี้ยเราก็เลยไปเล่นนะคะ
อืม แล้วเขาเริ่มรู้รู้เรารู้สึกว่าเขาเขาเอ่อไม่จ่ายผลตอบแทนไหมตอนเนี้ยตั้งแต่เมื่อไหร่
แฝงยอดก็มีแต่บางคนอ่ะไม่กล้าพูดเพราะว่าเขามาโพสต์ด่าแรงแบบว่า กักลูกแชร์ไว้ใครใช้คำหยาบคายอ่ะกักไว้ว่าเพื่อไม่ให้คนมาพูดกันไม่มาถึงกันแต่ช่วงหลังเนี่ยคนไม่ได้รับเงินเยอะมากก็เลยถึงกันเพราะเราเป็นคือเพื่อนกันบางทีก็เลยมาถามอะค่ะ
ด่าใช้คำหยาบคาย
อือฮึ
ก็เลยเพิ่งมารู้ว่าโดนกันไปคนละสองล้านล้านฝ่าคือโอ้โห
อืม
เจ็ดแสน
หกเจ็ดแสนหลักแสนหลักล้านทั้งนั้นเลยอะค่ะ
เขาพยายามสร้างโปรไฟล์ว่าตัวเองมีทองเยอะมีบ้านอยู่ที่สมาย
ใช่ แต่ทองที่ใส่ก็คือทองปลอม
แต่บ้านที่อยู่สมายก็เป็นบ้านเช่าเราไปรู้
อืม
ใช่
ทีหลังอะค่ะเพราะเราก็อยู่ในโครงการนั้น
แต่ทีแรกอะเราเชื่อใจเขาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาซื้อบ้านซื้อรถอะไรเงี้ยพอไปสืบอีกทีรถเป็นชื่อพี่เขา
ไม่ใช่ชื่อเขาหมดเลย
แล้วล่าสุดก็มีการแบบว่าเออไปเช่าที่ไปซื้อที่ดิน
อืม
วางแผนว่าจะปลูกบ้านไปขอแปลนบ้านจากเอ่อจากเอ่อเทศบาล
ใช่ สร้างเมคมาหมดเลยใช่
คือคือมีหลักฐานทุกอย่างว่าเขาไปซื้อจริงใช่แต่
บอกว่าดาวหกแสน
อืม
สุดท้ายแล้วคือแบบนี่คือเจ้าของที่ใช่ไหมเจ้าของที่ที่เขา
เขาบอกพี่ไว้
ใช่จริงๆคือเขาเขาไปซื้อที่เนี่ยเขาก็ไปสร้างโปรไฟล์แบบว่า
ไปไปไปซื้อ
เหมือนให้คนเชื่อถืออะเขาไปซื้อจริงครับแต่ว่าที่ของผมอะคือก็ขายแบบผ่อนไม่ได้ขายเงินสดแต่ที่ว่ามาดาวหกสองแสนไม่มีครับเขาจ่ายแค่หมื่นห้าเอง
แล้วทำไมเราถึงเชื่อใจเพราะเขาเอาพ่อเขาไปถ่ายรูปเหมือนแบบเหมือนจริงอะแต่ว่าเออเราเลยเชื่อใจว่าเออเขาทำจริง
ทำไมถ่ายรูปเหมือนพ่อเขาไม่ไม่
พื้นที่ค่ะ
ถ่าย
ไม่ใช่พ่อเขาไง
ถ่ายรูปว่าซื้อที
ใช่ถ่ายรูปว่าพาพ่อไปดู
่
อ๋อ
ที่จะเอาแปลงนี้แปลงนั้นไปดูที่แล้วน้องหนูโทรหาเขาวันนั้นเขาบอกว่ามาขอมาซื้อของทำบ้าน
อืม
กำลังซื้อวัสดุ
เออคือทุกอย่างเขาทำให้เราเชื่อใจเขาไง
อย่างบางทียอดเนี่ยเราเปียขึ้นมาเนี่ยได้ประมาณหนึ่งแสนสมมุตินะคะว่าได้หนึ่งแสนเราได้ยอดหนึ่งแสนครบแต่เขาก็จะมีการมาขายวงนั้นวงนี้ให้เราโดยที่ดึงเงินหนึ่งแสนของเรากลับคืนไปแล้วก็จะมีดึงเพิ่ม
อืม
หนูอ่ะ
ไปประมาณหกเจ็ดหมื่นอีกอะค่ะ
มีหลักฐานเลยวันที่สิบเก้าอ่ะเขาโอนมาให้หนูสองแสนส่วนวันที่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามนะเขาดึงหนูกลับไปนะสามแสนป่ะเขาไปบอกว่าซื้อวงนั้นวงนี้ไอ้ด้วยความที่หนูเหมือนว่าเออถึงเวลาเราก็ได้รับเงินจริงหนูโอนมาสองแสนแต่เขาก็หลอกล่อให้เราไปซื้อวงอื่นอีกอย่างเงี้ยอย่าง
อืมอืม อืม อ๋อ
คือว่าเอาเงินเราเนี่ยจมลงไปอีกจากที่ได้มาเนี่ยคือดึงจมลงไปอีก
เงี้ยค่ะ ใช่
ก่อนก่อนมาปอทเนี่ยเราได้ไปแจ้งความที่ไหนก่อนบ้างหรือยัง
ก็
แจ้งความที่โรงพัก
สพบ้านแถว
สภบ้านแพ้วค่ะ
เอ่อสภบ้านแพ้วค่ะ
บ้านแพ้วแล้ว
ค่ะ
ตำรวจทำอะไรให้บ้างที่นั่น
ตอนนี้ก็กำลังสอบปากคำอยู่
เขาจะเรียกไป
แต่มันช้าค่ะ
แต่
เขาจะเรียกไปสอบทีเรื่อยๆทีละไม่กี่คนอย่างเงี้ยค่ะ
อีกวันละห้าคน
วันละห้าคนนะคะ
แล้วผู้เสียหาย
เออ
มีเป็นร้อย
เป็นร้อยกว่าคนนะคะ
อืม เลย
อันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
วันนี้เราเลยรวมตัวกันมาที่ปอ
ใช่ค่ะเราอยาก
ท
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้
หวังว่าจะได้อะไรจากปอทบ้าง
เราอยาก
ก็อยากให้
ให้จับตัว
จับตัว
จับตัว
คนร้ายค่ะ
คนร้ายใช่
คนร้ายมาลงโทษค่ะ
อืม
เพราะเขาทำเกินไปอ่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าการที่ทำตรงนี้เขาเขาทำคนเดียวหรือว่าเขามีเป็นกระบวนการ
เป็น
ใช่
เป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยคือว่าเขา
เงินน่ะเขาได้ไปจริงๆนะเขาน่าจะได้ไปสิบยี่สิบล้านแล้วเขาไปไว้ที่ไหนอ่ะ
ใช่
สะพัดมากพี่ค่ะ
สะพัดมาก
อ่าครอบครัวเขาก็เงินสะพัดซื้อสลากออมสินโอ้โหเยอะมากค่ะ
เพราะเนี่ยพวกลูกแชร์ทั้งหมดอ่ะมีหลักฐานหมดเลยว่าโดนโกงไปเท่าไหร่สลิปมีหมดแล้วเขาเอาเงินไปไว้ไหนอะคะ
อ่าโอเค โอเคครับ
ไปแจ้งความที่อื่นไว้หรือยังท้องที่
ที่อื่นไม่ได้แจ้งอะ
ยัง
แจ้งบ้านแพ้วแล้วไงแจ้งบ้านแพ้วแล้วอืมอ่ะโอเคใครมีหลักฐานอะไรช่วยโชว์ให้
เพราะว่าอย่างเดียวค่ะ โชว์โชว์เนี่ย
โชว์ให้สื่อมวลชนบันทึกหน่อยอ่า
อันนี้หน้าวงนะคะ แล้วก็
นี่คือหน้าเพจเขาใช่ไหม
หน้าหน้ารูปชื่อบัญชี แล้วก็อันเนี้ยค่ะ อันนี้คือชื่อใหม่ อันนี้คือชื่ออาร์ต
นี่นะครับหน้าโฉมหน้าทั้งผัวทั้งเมีย
เอออ่าข้างข้างหลังใครมีก็ยกโชว์ขึ้นมาเลย อ่าข้างข้าง ด้านหน้าอ่าด้านหน้า
นี่นะครับ
อ้าวโชว์ขึ้นมาเลยด้านหลังอ่ะโชว์ขึ้นมาเลยเออชูขึ้นมาเอา นี่มากันกี่คนเนี่ยวันเนี้ย
น่าจะมี
นะนี่รูปเขาเหรอ
ใช่ครับนี่คือตัวเขา
อ๋อ อ่าโอเค
จังหวัดสมุทรสาครครับ
บ้านแถวสมุทรสาคร
ข้างหลังก็โชว์โชว์ยื่นอ่า
สูงอ่ะ
ช่อโกงค่ะ
โกงยักยอกทรัพย์
พฤติกรรมเขาชัดเจนมาก
ช่อโกงยักยอกแล้วก็
เขามีการวางแผนไว้ด้วยค่ะ
มีการปลอมลายคนด้วย
วางแผนทุกอย่างทุกอย่างเลยอะค่ะ
ใช่
ต้องเอาครอบครัวมาสอบสวนด้วยนะคะ